โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมต้าร์โนวันโนก็อตจะมาสอน เทคนิคการรีตัวแบบไวๆนะผม ก็ ทำไมผมหยิบเทคนิคนี้มาก็มีท่านผู้ชมนะครับขอมาให้สอนการรีตัวนะครับผม คือผมไม่แน่ใจว่าสอนรีตัวเนี่ยจะเป็นหมัดหรือว่าเป็นอาวุธนะครับแต่ว่าผมจะสอนเป็นอาวุธแทนนะครับเพราะว่าช่องผมส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นการสอนอาวุธนะครับ ก็การรีตัวเนี่ยก็คือการคลิกขวากับ spacebar นะครับแบบ ประมาณเนี้ยครับแบบเนี่ยครับสมมติสมมติต่อยมาต่อยมา เห็นไหม เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ ก็แบบ คือเหมือนแบบพอพอตัวตัวเรามันเป็นอนิเมะอ่ะต่อยกูเซต่อยกูเซ เห็นไหมครับอ่ามันคือการมันคือการรีตัวนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันก็มันก็คือการแบบคลิกขวา spacebar พร้อมกันนะครับ พอโดนโดนแล้วค่อยรีได้ครับ เห็นไหมครับก็เหมือนเราเรายกยกคลิกขวา spacebar ใหม่ครับ อ้าวหุ้ย ผมไม่โปรนะครับผมไม่มีโปรอันนี้ไปตัดอภัญญาใหม่ นี่ครับปกตินะครับปกติครับไม่ไม่มีอะไรทั้งนั้นครับไม่มีอะไรทั้งนั้น ฮึบ ปาดก็ได้เพื่อน อ่าอันอันนี้ให้เป็นพันยาสไลด์นะครับ เห็นไหมเราเราแบบคลิกขวาค้างไว้แล้วกด spacebar ได้ครับมันก็เหมือนแบบ อ่าอะไรประมาณนี้ ปาดปาดมาปาดเอา ตัวเซแล้วก็ดึงกลับมาได้อ่ะตัวเซ เห็นไหมเราเราพยายามกดให้ได้ถึงแม้บางทีแบบจังหวะมันบางทีอาจจะไม่รอดแต่ว่าเราก็รีรีรีไว้ก็ได้ครับ เห็นไหมเห็นไหม ตะ เนี่ยแล้วก็รีครับ เห็นไหมแล้วก็คลิกคลิกขวา spacebar คือแบบเรารอแต่ถ้าเราเซอย่างเงี้ยจะจะยากหน่อยนะครับ จริงๆแบบเราถ้าถ้าเราคลิกขวาคลิกขวาอย่างเงี้ยก็ได้ครับนี่คลิกขวาไปอย่างเงี้ยได้เห็นไหม ตัวก็จะ เห็นไหมแล้ว spacebar spacebar ฟึบแล้วก็แทงสวนก็ได้ครับเห็นไหมแต่ถ้าเราเราไม่ spacebar เนี่ยอ่ะลองลองลอง เห็นไหมครับตัวตัวตัวเราจะมันไม่รีนะครับแล้วตัวมันจะแบบตัวมันจะโลกอ่ะเราไม่ต้องพันยาเลยครับคือแบบ อ่ะฟึบเราไม่ต้องคลิกขวาอันอันอันเนี้ยอันนี้คือเราพันยาสไลด์นะครับคือถ้ามันเป็นท่าแบบเซเซเนี่ยตัวตัวเราเป๋ก็คือพันยาสไลด์แต่ถ้าแบบกุมท้องอ่ะก็คือ นี่ครับหนีเลยครับอ่ะปล่อยเห็นไหม ฟึบ อ่ะอันอันเนี้ยอันเนี้ยคนพันยาสไลด์ฟึบ อ่ะเห็นไหมกุมท้องกุมท้องก็ดึงกลับครับเห็นไหม ยิงดึงดึงกลับแล้วสามารถแทงได้เลยครับอ่ะดูปึ๊บเนี่ยครับ มันแทงได้เลยครับ ปึ๊บเห็นไหมมันแทงได้เลยแต่ถ้าสมมติเราเราเราไม่ดึงกลับนะครับอ่ะลองลอง อ่ะอ๋อกูลืม เนี่ยครับมันจะเป็นอย่างงี้ครับถ้าถ้าสมมติเราไม่รีตัวมันจะเตะนะครับ โอ้เจ้าเฮ้ยลืมดูเลือดไอ้เหี้ยเฮ้ย ไม่มีแต่ท่าเนี่ย เนี่ยครับถ้าเราไม่ดึงกลับต่อให้เราคลิกซ้ายให้ตายไงมันมันมันก็ยังสตันนะครับ แต่ถ้ามันจะเป็นแบบเป็นท่าแบบเนี่ยไหมถ้าสมมติมันมันเป็นกลุ่มท้องมันก็จะเป็นเตะนะเพราะตัวตัวมันจะลกคือเราเราต้องทำการรีตัวนะครับคือแบบปุ๊บอ่ะเราปล่อยปุ๊บเรารีใส่เลยนะครับ ปึ๊บเห็นไหมแล้วก็เล่นยังไงก็ได้ครับ ฟึบอ่ะอ่ะเราแทงเขาหลบปุ๊บ เห็นไหมแล้วก็รีอย่างเงี้ยได้ อ่ะอันนี้พญาสไลด์นะครับ ก็ไม้ไม้ก็เหมือนกันนะครับเราสามารถรีตัวใส่ไม้ได้นะ นะครับแล้วก็หันหลังให้ไม้ก็ได้คือแบบเราก็เล่นหลอกหยอกไม้ครับวะ น่าจะต้องให้เพื่อนรีให้ไม้เนี่ย
อย่าหยอกเล่นกับไม้นี้
เนี่ยครับแล้วแล้วก็รีปึ๊บเห็นไหม แต่ถ้าเซ เซอย่างเงี้ยมัน มันก็จะรียากครับเราคลิกขวาเออ ว้าวว้าวน่ากลัวเนี่ยแต่ถ้าแบบตัวตัวเรามันเด้งอ่ะคือมันจะรีง่ายกว่านะครับ นะครับ จะตายแล้วจ้าครับถ้าสมมติมีดเล่นกับไม้เนี่ยแล้วเราโดนตีเซเมื่อกี้ เรารีกลับไปรีตัวใช่ไหมเราอย่าเพิ่งไปแทงนะเพราะถ้าสมมติแบบอ่ะเดี๋ยวมึงตีปกติตีกูให้เซแล้วเดี๋ยวพอกูรีกูรีปุ๊บแล้วกูแทง เห็นไหมมันจะเป็นท่านี้เห็นไหม ต่อให้เรารีแบบถ้าเราใจร้อนอ่ะมันก็จะเป็นแบบแทง Boost Apollo นะครับผมพวกผมเรียกกันว่า Boost Apollo นะครับ เพราะมันจะเป็นแบบว่าอ่ะอ่ะตีตีมา อ่ะรีปุ๊บ นี่ครับมันจะเป็นแบบมีดอพอลโลครับมีดอ้างว้าง เรารีเราหัวแข็งก่อนหนึ่งจังหวะ เราอย่าเพิ่งไปรีบแทงนะครับ อ่ะเราหัวแข็งก่อนหนึ่งจังหวะอ่ะเรารับไม้ก่อนได้ครับอ่ะก็อะไรประมาณนี้แต่ถ้านั่นแหละครับอีกสักทีนึง ปุ๊บ นี่ครับอะไรประมาณนี้เห็นไหม นี่ คือเรารีบเรารีบเราก็จะตายนะครับ โอ้ตาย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  นี่ครับเห็นไหมก็สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ ก็สำหรับใครอยากให้สอนอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะเอามาสอนนะครับผมอยากรู้อะไรลึกอยากรู้แบบถ่องแท้เดี๋ยวผมจะหยิบมาสอนให้นะครับผมก็ ฝากฝากเอาจากหุยมันเตะกูเลย ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า